ครับผม นะครับ มื้อนี้เฮาก็มีแนวกินแลงนะครับ พอดีไปตลาดมาครับผม นะครับ เห็นดอก กระเจียวนะครับ ก็เลยซื้อมาต้มสิป่นใส่ปลาทูครับผม นี่ครับ ปลาทูเฮา ครับต้มเรียบร้อยแล้วครับต้มใส่น้ำปลาแดกวันนี้เฮาก็มาต้ม ดอกกระเจียวนะครับปอกให้เรียบร้อยแล้วโอ้พี่น้องเพิ่นว่าฝนทางบ้านเพิ่นดีนะครับ นี่ครับสุดยอดเลย เราสิมาต้มซุปนะครับซุปดอกกระเจียว นะครับ เราสิมาต้มให้มันเปื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อย นะครับต้มให้มันเปื่อยๆแล้วก็มาซุปนะครับ นี่โอ้หอมหอม เสร็จแล้วนะครับนี่ หลังจากที่เรา ทำการต้ม สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอามาขั่วพริกนะครับ ครับ ใส่ลงครกมันเป็นเกลือ นะครับน้อง เดี๋ยวเราจะมาซุป ดอกกระเจียวครับ นี่คือดอกกระเจียวที่เราต้มนะครับให้สับมุนนะครับ ครับผมนะที่นี่นี่ครับช่วงสำคัญเท่า ครับ ครับผมดอกกระเจียวใส่ครับนี่ เพื่อซุปครับบัดนี้ ครับใส่แล้วห้อยมาตำครับบัดนี้ ตำให้มันเข้ากันครับ ซุป อืม หอมดอกกระเจียว หอมบ่พี่น้องหอมบ่ หอมครับโอ้ย ของ ครับ ยากครับผม หากินยากเลยครับ พอดีไปอยู่ตลาดนะครับก็เลย ซื้อผลมา สุป นะครับเดี๋ยวมากินน้ำกันครับผม ครับบัดที่นี่น้ำ นะครับน้ำที่เราต้มนะครับ มาหยอดครับ น้ำต้มปลาแดกน้ำต้มปลาทูครับผมสุก นะครับใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ อืม หอม นี่เลยครับ ซุปดอกกระเจียวครับผม นี่ นะ รอเบิ่งครับ เดี๋ยวเข้ามา หอม นะครับ ต้นหอมใส่ นะครับเนาะ หอมใส่เดี๋ยวเขาจะปรุงรส จักหน่อย ครับตอนนี้เฮามาปรุงรสจักหน่อย นะครับผงชูรสผงนัวครับใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นี่ครับบ่ต้องใส่หลายครับ เราจังมาซิมเบิ่งไหมเพราะว่าเราเป็น ต้มน้ำปลาแดกไปแล้วนะครับ อืม บ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ โอ้หอม คิดฮอดอีแม่ได้บ่า แม่เอ้ย เบิ่งกระถาเด้อแม่เอ้ย อืม เดี๋ยวแม่บ้านสิไปเฮ็ดให้สู้กิน เดี๋ยวซิมเบิ่งครับพี่น้อง ไปซิมเบิ่งก่อนครับ อืม พอ จบ เรียบร้อยครับผม อืมจับมาเลย บู๊ย แขนแขนพี่น้อง เสียดายครับ ลูกไส้หลาครับผม ฝากช่องลูกไส้หลานำไปเด้อครับพี่น้อง ครับเห็นในอยู่ในกินมันนี่ ซุปดอกกระเจียวครับใส่ปลาทู โอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้องหน้าตา นะครับสุดยอดเลย ดอกกระเจียวครับ ไปพี่น้องไปกินกันครับ ครับผม นะครับบัดนี้เฮาก็แล้วแล้วพี่น้องมากินข้าวนำกันครับบัด นะครับกับสิมีอ่า นะครับซุปดอกกระเจียวนะครับ หน่อไม้นะครับต้มหน่อไม้แตงกวานะครับผมปลาแดกบองซุปบักมี่นะครับทอดมันครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ มากินนำกันครับผม พี่น้องกินข้าวครับ
น้ำไม่ได้มา
เห็นบ่ครับ ปกติหน่อไม้ไอเนี่ยมันไม่ค่อยขมหรอก
อืมไม่ขมอ่ะ
ไม่ขมมาก
ไม่ขม
ขมอยู่
แต่แกงเลย
อร่อย
นี่หายแล้วอ่ะ
เห็นต้มวางไว้โคตรน่ากินเลยเนาะโคตรสวยเลย
คล้ายหน่อไม้บิน
นะน้องแซ่บๆครับ อืม
อืม ยอดเลย อุ้ยปวด คำใหญ่มากเลย ใบเสร็จอยู่ไหน
อืมมีของ
โอเค
ไปวันที่หนึ่งใช่
อืมถามดูไง
โคตรอร่อยเลย
อืม นี่ครับซุป นี่ผักหวาน หน่อไม้อ่อนๆครับ
แต่ก่อนแม่กินโคตรดีเลยเนาะแหนงหน่อไม้ที่บ้านย่าเนาะ
กินไม่ได้
อืมต้ม
เอาพ่อผ่าครึ่งแล้วล่ะ เนอะ
เผ็ดเนาะ
ที่จริง ไม่รู้หรอก ผมก็เลยไม่หักไง
ก็น้ำขวดนึง
อืม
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 พอละ
ไม่
กินแต่อันอ่อนๆเลย
อันก็อ่อน อะไร
มันเป็น
อืม
เจียวแดง ถ้าเป็นเจียวขาวมันจะหอม อืม ครับผมขึ้นเลยครับมีอย่างไรครับ ทำมาแรงมากเห็นได้อยู่ได้กินเนาะเนาะดีกว่าได้ไปดอกได้ดอกเจียว สุดยาครับไปเห็น สองถุงห้าสิบบาทนะครับได้บักหลายเลย นะครับ เจ้าพี่น้อง นี่ฝากติดตามคลิปหน้าครับผมว่าจะมีหยังนะครับ เขาหยิบไปยังนะพี่น้องไปเรื่อยไปกับเขาพี่น้องเบิ้งน้ำ นะครับผม พอไม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ครับ